สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ สัญลักษณ์องศานะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ของเรานะครับก็คือ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกตรงที่จะใส่ก่อนนะครับ เอาเคอร์เซอร์ไปวางไว้นะครับ แล้วให้เราเลือกคำว่าแทรกนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็มาที่สัญลักษณ์เพิ่มเติมนะครับ อ่าพอตรงนี้นะครับ ฟอนต์นะครับ ตอนแรกจะเป็นฟอนต์อะไรไม่รู้นะครับ ให้เราเลือกคำว่า Calibri นี่นะครับ ฟอนต์ตัวนี้นะครับ Calibri แล้วก็เซตย่อยของมันเนี่ย ให้เราเลือกเป็น ละตินหนึ่งแล้วก็เพิ่มเติมนี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ฟอนต์จะเป็น Calibri เป็นละตินหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกตัวนี้นะครับอยู่ข้างล่างนี้นะครับ พอเรากดเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรากดแทรกนะครับ จะสังเกตว่า ยี่สิบ ของผมเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายองศาขึ้นมาแล้วนะครับ เราเมาส์ไปคลิกที่ สามสิบ บ้างนะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมกดแทรก แล้วเราก็ปิดไปนะครับแล้วเราก็จัดให้มันสวยงามนะครับ นี่ก็เป็นการใช้ สัญลักษณ์พิเศษนะครับ ในการสร้าง เครื่องหมายองศาขึ้นมาให้เรานะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ